นีฮาว Good morning เมงการาบา ไวสุงค่าสบายดี ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน คุณโยมทุกท่านเช้าวันนี้ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja แห่งนี้อุณหภูมิ สิบสาม องศา ตั้งแต่ช่วงประมาณตีสองตีสามนี่อุณหภูมิก็อยู่ที่ สิบสาม องศา ณ ตอนนี้ ดูตาม พยากรณ์อากาศก็อยู่ที่ สิบสอง ตอนนี้ลงไปที่ สิบสอง องศาแล้วคุณโยมทุกๆท่าน เมื่อกี้นี้ สิบสาม องศา ตอนนี้เหลือ สิบสอง องศา แล้ววันนี้อุณหภูมิสูงสุดที่อำเภอแม่ออนก็ประมาณ ยี่สิบหก องศา นะญาติโยมสาธุชนทุกท่านอากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเย็นลงมา ทุกๆวัน คาดว่าปีนี้อุณหภูมิทางภาคเหนือก็คงจะลดต่ำมากกว่านี้ เพราะโดยปกติทุกๆปีเนี่ยคุณโยมที่ Mon Payanaga Raja ประมาณธันวาคมมกราคมนี้ก็ตอนเช้า จะเหลืออุณหภูมิประมาณแปดองศาเก้าองศาก็หนาวเย็นมากกว่านี้อีกเยอะพอสมควร เอาล่ะคุณโยม ก่อนอื่นเรามาดูปฏิทินกันก่อน วันนี้ปฏิทินตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสามเหนือ คุณโยมถ้าดูตามปฏิทินล้านนาแล้ว วันนี้เป็นวันเสียประจำเดือน คำว่าวันเสียประจำเดือนของคนล้านนา เขาก็ไม่นิยมทำมงคล เช่นการขึ้นบ้านใหม่การแต่งงาน นี่เขาก็จะไม่นิยมทำกันในวันนี้ ก็จะดูวันที่ว่าเป็นฤกษ์งามยามดีฤกษ์มงคลเขาถึงจะทำกัน แต่ว่าวันนี้ถ้าโยมจะทำบุญอะไรเนี่ยก็ทำได้ ไม่ควรที่จะเชิญแขกเหรื่อเยอะแยะทำเป็นการภายใน ทำภายในครอบครัวเพื่อนสหาย ไม่กี่สิบคนเนี่ยได้ แต่ถ้าจะเชิญแขกเหรื่อจำนวนเยอะๆเป็นร้อยสองร้อยคนทำบุญใหญ่ๆนี่ก็ยังไม่เหมาะนะคุณโยมทุกท่าน เรามาดูธรรมะกันก่อน วันนี้อาตมาได้เปิดบทความธรรมะไปเจอธรรมะอยู่ข้อหนึ่ง ซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็เคยนำมาพูด ท่านบอกว่าอย่าหมิ่นบุญน้อยคุณโยมทุกท่านอย่าหมิ่นบุญน้อย เราหลายๆคนเนี่ยคุณโยมมักจะตี คำว่าบุญเนี่ยเทียบเคียงกับ จำนวน ปัจจัยที่ทำยกตัวอย่างเช่นเราทำบุญล้านหนึ่ง เราจะได้บุญเยอะ เราทำบุญน้อยเราก็จะได้บุญน้อย ทำสองบาทสามบาทได้บุญน้อยหลายคนหลายท่านเข้าใจว่าอย่างนั้น แท้จริงแล้วเนี่ยคุณโยมทุกท่านการทำบุญมีองค์ประกอบของมันอยู่ ถ้าเราทำถูกต้องไม่ว่าของนั้นจะน้อยหรือว่าของนั้นจะใหญ่บุญมันก็สำฤทธิผลเท่าเทียมกัน เนี่ยคุณโยมทุกท่าน หนึ่งเวลาเราจะถวายอะไรเราจะทำบุญเนี่ยสิ่งที่เราถวายเนี่ยมันบริสุทธิ์มันหมดจดมันสะอาดหรือเปล่าเนี่ยคุณโยมทุกท่าน อันนี้สำคัญที่สุด สมัยที่ครูบาศรีวิชัยยังมีชีวิตอยู่ ท่านไปสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพไปพักอยู่ที่วัดผาลาด วัดผาลาดที่คุณโยมชอบไปเที่ยวกันที่มีธรรมชาติสวยๆเวลาขึ้นดอยสุเทพเนี่ยก็จะมีวัดผาลาดอยู่ข้างทางนะคุณโยม ครูบาศรีวิชัยเคยไปอยู่ที่นั่น เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีคนไปช่วยครูบาศรีวิชัยทำถนนขึ้นดอยสุเทพเยอะมาก ใครๆก็อยากไปช่วย เอาครูบาศรีวิชัยถือว่าเป็นตนบุญแห่งล้านนาคนเคารพนับถือคนศรัทธามากครูบาจะทำอะไรก็คนไปช่วย ใครมีเงินก็เอาเงินไปช่วยใครมีของก็เอาของไปช่วยใครไม่มีอะไรก็เอาแรงงานไปช่วยกันทำถนนมีคุณยายคนหนึ่งก็อยากจะทำบุญ กับครูบาศรีวิชัยเหมือนกันแต่ว่าตัวเองก็ยากจนไม่มีอะไร เดินรอบบ้านไปเห็นฟักทองอยู่ลูกหนึ่งที่ปลูกไว้กำลังงามทีเดียวก็เก็บลูกฟักทองไปถวายครูบาที่วัดผาลาด ครูบาท่านก็นั่งอยู่ในวิหาร โยมผู้หญิงคนนี้ขึ้นไปเอาฟักทองวางไว้ในขัน ในพาน จะถวายครูบาครูบาท่านก็นั่งหลับตาเฉยไม่ยอมรับ โยมผู้หญิงคนนี้ครูบาเจ้าขาโยมจะทำบุญเก็บฟักทองมาถวายครูบาลืมตามองฟักทองแล้วก็นั่งนิ่งเงียบไม่พูดอะไร โยมผู้หญิงคนนี้ก็น้อยใจครูบาเจ้าขาหรือว่าของโยมเนี่ยมันไม่มีค่ามันไม่มีราคาครูบาถึงไม่รับ ครูบาท่านก็ลืมตาขึ้นมามองอีกครั้งหนึ่งท่านบอกว่าฟักทองมึงนะฟักทองบาป มึงเอาไปบาปคนเดียวที่บ้านมึงเถอะกูไม่อยากบาปกับมึงเนี่ยคุณโยม ยายคนนี้ก็งงละเป็นไก่ตาแตกทำไมครูบาว่าอย่างนั้นก็แบกฟักทองกลับบ้านไปยืนดูกอฟักทอง ที่ตัวเองปลูก คนล้านนาสมัยแต่ก่อนโบราณเนี่ยปลูกบ้านไม่มีรั้วต่างคนต่างปลูกต่างคนต่างอยู่อะไรก็ปลูกกันไปต้นกล้วยต้นอ้อยปลูกกันไป นะคุณยายคนนี้ก็เลยสงสัยทำไมครูบาว่าให้เราอย่างนั้นก็ลงมือ สาวเครือฟักทองดูสิ คุณโยมฟักทองเนี่ยเวลาปลูกแล้วมันเลื้อยไปเรื่อย สาวไปสาวมาอ้าว ต้นมันเนี่ยไม่ได้เป็นของคุณยายนี่มันเป็นของคนข้างบ้าน มันเลื้อยมาออกลูกที่บ้านเราโอ้เราก็นึกว่าของเรานะคุณยายคิดว่าอย่างนั้นนะโอ้นึกว่าเป็นของกู ที่แท้เป็นของคนข้างบ้านนี่เองมิน่าละครูบาท่านถึงบอกว่ามันเป็นฟักทองบาป คุณยายก็กลัวบาปนะคุณโยมขโมยของคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะต่างคนต่างปลูกมันก็เลื้อยไปเรื่อย ยายก็เอาฟักทองไปคืนเออมึงเอ้ยฟักทองที่มึงปลูกเลื้อยไปออกบ้านกูกูไม่รู้กูเผลอเก็บไป เอาไปทำบุญครูบาท่านว่าให้ ก็เลยเอามาคืน โยมที่เขารับฟักทองคืนเจ้าของตัวจริงเขาบอกว่าโอ้กูปลูกก็จริงแต่ว่ามันเลื้อยไปออกบ้านมึงเนาะ มึงก็ดูแลแล้วแบ่งกันคนครึ่งเอามีดมาโชว์ฟักทองแบ่งกันคนละครึ่ง อ่าคุณยายได้ฟักทองครึ่งลูกก็แบกฟักทองไปวัดผาลาดเหมือนเดิมไปหาครูบาครูบาเจ้าขา อันเนี้ยฟักทองเนี้ยเจ้าของเขาแบ่งให้โยมละเนอโยมไม่ได้ขโมยเนอเอาไปคืนเขาแล้วเขาแบ่งให้ เมตตาครูบารับด้วยเนอเจ้าข้าครูบารับฟักทองครึ่งลูกเขาบอกว่าอ้าเนี่ย เป็นบุญทั้งมึงเป็นบุญทั้งกูเนอคุณโยม อย่าไปดูหมิ่นของมันไม่มีราคาอย่าดูหมิ่นของมีค่าอย่าดูหมิ่นของน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็มีความศรัทธาอย่างจริงใจทำบุญแม้แต่สลึงหนึ่งเฟืองหนึ่งก็เป็นบุญละญาติโยมทุกท่าน และธรรมชาติของบุญเนี่ยแปลกมากอย่างอื่นๆเราใช้ไปมันจะหมดไป อย่างเงินเนี่ยคุณโยมมีสิบบาทคุณโยมซื้อของห้าบาทเขาก็จะทอนให้คุณโยมห้าบาทเหลือห้าบาท ไปซื้ออีกหนึ่งบาทเขาก็เอาไปบาทหนึ่งทอนให้เราสี่บาทเนี่ยเนี่ยเป็นของมีค่าในโลก แต่บุญไม่ใช่อย่างนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่านบุญเนี่ยยิ่งแผ่กว้างเท่าไหร่ ก็ ดีเท่านั้น โยมอย่าหวง บางคนเวลาตรวจน้ำจะอุทิศบุญเนี่ยนะอุ้ยทำไปห้าบาทเองบุญมันจะเยอะขนาดไหนเนี่ย ถ้าเราแผ่ไปให้คนอื่นหมดเนี่ยบุญเราจะเหลือหรือเปล่าเนี่ยคุณโยมอย่าไปพึงคิดอย่างนั้นบุญเนี่ยมันยิ่งใหญ่เสมอ เขาบอกว่า ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเทียบสมมติว่าโยมมีเทียนอยู่เล่มหนึ่ง เนี่ยจุดเทียน เทียนมันก็สว่าง เผอิญว่าไฟฟ้าดับรอบบ้านเราไฟฟ้าดับมีเทียนอยู่ที่เราเล่มเดียวนี่แหละที่มันมีไฟอยู่ คนอื่นมีเทียนแต่ว่าไม่มีไฟไม่มีไฟแช็กติดเทียนเขาก็มาขอจุดต่อเทียนจากเราอาบ้านนี้ต่อไปคนนี้มาต่อไปคนนี้มาต่อไป ต่อเทียนจากที่เรามีอยู่เนี่ย ถามว่าเปลวไฟแสงสว่างเทียนที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะลดลงหรือเปล่าเข้ามาต่อเทียนไปแสงน้อยลงไปหน่อยหนึ่ง ต่อเล่มที่สองแสงก็น้อยลงไปอีกหน่อยหนึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแสงไฟที่อยู่กับต้นเทียนของเราก็เหมือนเดิม ยังสว่างเหมือนเดิมที่เขาต่อไปก็สว่างไปเรื่อยๆเนี่ยญาติโยมลองจุดเทียนดูนะจุดร้อยเล่มพันเล่มหมื่นเล่มแสนเล่มแต่ว่าเทียนปฐมต้นแรกที่เราจุดเนี่ยมันก็ยังสว่างอยู่มันไม่ได้หลีลิบหลีลิบหลีลงไปเลยชั้นใดก็ฉันนั้นบุญเนี่ย ยิ่งให้เท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นยิ่งเรามีเมตตาแผ่ออกไปอย่างกว้างขวางมากเท่าไหร่ก็จะดีเท่านั้น บุญเป็นของที่มหัศจรรย์ ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งให้ยิ่งมากยิ่งให้ยิ่งเพิ่มพูน เนี่ยเพราะฉะนั้นโบราณท่านจึงบอกไว้ว่าอย่าหมิ่นบุญน้อย เราทำนิดหน่อยเราก็จงภูมิใจว่าเราได้ทำได้มีส่วนร่วมมีอะไรก็ทำไปเถอะคุณโยม สลึงหนึ่งบาทหนึ่งเฟืองหนึ่งโยมก็ทำถ้าโยมทำได้ ขอให้เรามีศรัทธาอย่างจริงใจ นะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน นะเนี้ยเป็นลักษณะของบุญ ซึ่งอาตมาก็บอกกับคุณโยมเสมอเสมอเวลาจะทำอะไรก็อย่าทำให้เดือดร้อนอย่างทำบุญที่ม่อนเนี่ยก็บอกว่ามีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นแหละ ทำที่ทำได้สลึงหนึ่งบาทหนึ่งห้าสิบสตางค์ก็ทำได้โยมอย่าไปพึงคิดว่าอาย น้อยเดียวอายกลัวพระอาจารย์จะไม่รับ เนี่ยคุณโยมสลึงหนึ่งบาทหนึ่งผักต้นหนึ่งกล้วยหวีหนึ่งก็รับนะญาติโยมเพราะว่าเป็นกุศลเจตนาของคุณโยมโยมถวายอะไรที่เหมาะสมแก่สมณสารูปเนี่ยก็รับหมด ไม่เคยปฏิเสธคุณโยมนะเป็นข้อคิดในวันนี้นะญาติโยมสาธุชนทุกท่านอย่าพึงหมิ่นว่าบุญของเราน้อย ทำไปเถอะค่อยๆทำไปค่อยๆสั่งสมไปเมื่อใดก็ตามที่บุญเรามันเต็มรอบผลแห่งบุญนั้นก็จะผลิดอกออกผลงดงามเหมือนเราตักน้ำใส่ตุ่ม ขยันตักวันละหน่อยวันละหน่อยวันใดที่น้ำมันเต็มตุ่มเราก็สามารถกินน้ำได้อาบน้ำได้อย่างสบายใจ บุญก็ฉันนั้นค่อยๆเติมไปทีละเล็กละน้อยวันใดบุญของเรามันเต็มรอบมันผลิดอกออกผลเนี่ยมันเป็นความสุขที่ สุดแสนจะบรรยายไม่ได้นะญาติโยมทุกท่านอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ขออนุโมทนาบุญเมื่อวันวานนี้ก็มีคุณโยมมาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ ผ้าป่าข้ามปีสร้างบารมีข้ามชาติ ท่านที่หนึ่งก็คือคุณโยมเพ็ญนภาสิริสุขะ รับเป็นเจ้าภาพหนึ่งกอง สองพัน บาท ปัจจัยก็ฝากไว้ที่คุณโยมแม่น้องเรือนทองสารข้าวดำเดี๋ยวแม่น้องเข้ามาวันไหนท่านก็จะเอามาถวายให้ อย่างท่านที่สองก็คือคุณโยมเลาเลเชียงจากประเทศมาเลเซียรับบุญหนึ่งต้น สองพัน บาท ตอนนี้ก็มียี่สิบสองต้นละคุณโยม ที่มีเจ้าภาพเนาะ มียี่สิบสองต้น ดับและญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ตอนนี้ไฟที่ Mon Payanaga Raja ดับ ก็ขออภัยนะคุณโยมทุกท่านสัญญาณโทรศัพท์บางเครื่องอาจจะเสียไป ตอนนี้ไฟฟ้าดับ ก็อนุโมทนากับคุณโยมทั้งสองท่านที่รับบุญเป็นเจ้าภาพ ก็ต้องขออภัยแล้วก็คงจะต้อง เอาไว้แค่นี้ก่อนคุณโยมเพราะว่าไฟฟ้าดับคลื่นโทรศัพท์บางเครื่องก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวถ้าไฟดีๆเก้าโมงเช้าก็จะมาเจริญพระพุทธมนต์อีกคำรบหนึ่ง ขออวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติวันซื่อหลู่อี้เซินถีเจี้ยนคังเซินอี้ซิงหลงพิงพิงอานอานเองอ่องหวดกุลกุลเฮลกุดมันนี่กุดแฟมิลี่เซียเซียนีเมงการาบายุลีกินหวานสบายดีขอเจริญพร